ถ่ารถอยู่แล้วก็เลยว่าโอ้ ไลฟ์สดให้เบิงพูดคุยทักทายยามมื้อเช้า เพื่ออยากเห็นแบบว่าบรรยากาศสดๆ ปีใหม่ค่ายจัด <laughs> ปีใหม่ค่ายเขาดาวที่อันนั้นนะคะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เฮิร์ตเฮิร์ต เดี๋ยวเราจะพา ไปหาน้องลีโอนะฮะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น นี่ อยากกินอีหยัง
น่าอร่อย
แต่ว่าร้านนั้นที่มัน
ร้านข้างสวยเลย
ไม่มันน่าจะรสชาติเหมือนกันนี่แหละ
บัว
น่าจะไม่ต่างกันหรอก
ไม่ถั่วมันจะบาง
ไม่แต่ว่าอันเขาบอกว่ามัน ถ้าของแร่ถูกนะมันจะนี้
ใช่
เป็นแอนมันจะไม่หวานมากขนาดนี้ อันนี้มันหวาน
มันไม่หอมถั่ว
อันนี้มันหวานเกิน มันไม่ใช่ถั่วค่ะมันเป็นอันมะพร้าวคั่วค่ะ
ถั่วพิทาชิโอค่ะ
มันเป็นมะ
ถั่วพิทาชิโอแล้วก็คั่วกับเส้น
มันเป็นมะพร้าวขาวโอ้มะพร้าวคั่ว
คั่วใส่เส้นคูนาฟ้าแล้วก็เส้นคูนาฟ้าคั่วใส่เนย
เส้นเล็กค่ะ เส้นหมี่กรอบ
ว่าหอยติดตาม
สรุปผู้ใดเป็นคน
น้องน้ำสวยมาก
อ๋อ
อยากให้น้องน้ำเตี้ยกว่านี้ค่ะ
เรียนมากอันนี้อ่านเอง
นี่นะ
โนไลฟ์สดไลฟ์สดไม่มีดีเลยค่ะ
เอาเถอะจะลงเอาเร็วตารางงานธันวาเสร็จแล้วนะ
อันนี้อ่านเอง
นี่
ตารางงานทำเมานะคะเดี๋ยวจะลงประมาณเดือนต้นเดือนมกราคม
เมามาก
น้องลีโอ น่ารักมาก
เรียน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 
ตามหาไอ น้องอาทานดีมากค่ะ ชอบดูแบบเรียวค่ะ ที่อัดคลิปแล้วก็ลงคลิป อันนั้นก็เรียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอัดเสร็จแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ตัดต่อลงตอนนั้นเลย อันนั้นก็เรียวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแค่อัดคลิปมันไม่ได้ทักทายพูดคุยกัน วันนี้มันมีเวลาเยอะนะคะ ก็เลยแบบสามารถไลฟ์สดได้ปกตินะจะไม่ได้ไลฟ์สดเด้อเพราะว่า เขาลงมารถตู้เขาก็จอดทานแล้วเขาก็ฝ่าวค้นของขึ้นรถแล้วก็ฝ่าวออกไปพี่น้อง อันนั้นก็เลยต้องได้อัดคลิปอัดหยังไว้ ใส่ เราเห็นอยู่
เอาขึ้นหลายงานเนี่ยพี่โบ๊ทมันสมมติพูดเพราะว่าจริง
ขอบคุณน้องอาร์มที่ไลฟ์ให้ดูนะคะยินดีเลยค่ะ
วันที่ 29 ธันวา 3 งาน
เอ็นดูเด็กๆทุกคนเลยค่ะ น้องซีแกมน่ารัก
ปล่อยมาเอาเอ้ยมันขากูเนาะ
น้องอาร์มน้องน้ำน่ารักมากค่ะ น้องน้ำสวยมาก
น้องน้ำไม่สวย
น้องน้ำสวยขึ้นเยอะมากค่ะ
ทำดัง ก็เลยสวยขึ้น
<laughs> สรุปเฮ็ดดังติ สรุปเฮ็ดหมูกติ
ได้ทำ
ทำอะไร
ทำอ๋อ ฝึกอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำ
<laughs> แดนเซอร์ที่น่ารัก Love me love me love me เอาว่าให้ฟัง